เดี๋ยวจะพาไปดู อะไรเอ่ย อะไรสิ เอา อันนี้คืออะไร คนอะไรมาอยู่ตรงนี้คะ ถ่ายคลิปค่ะ โอ้ย เอาทำไมแมวกับหมามาอยู่ด้วยกันล่ะคะ หืม หืม หืม
เดี๋ยวกับน้องอยู่นำกัน
โอ้ บ้านอลิงกาก็หลังใหญ่อยู่ด้วยนี่ นะ มีพัดลมดูดอากาศด้วยนะคะ แล้วก็มีพัดลมด้วย มีหลอดไฟไล่ยุง
กิมจิมันเล่นนำเอื้อย อลิงกา
สรุปว่ากิมจิจะอยู่ด้วยใช่ไหม อยู่ด้วยกับพี่ใช่ไหม
กิมจิมาเล่นน้ำเฉยๆ
เอาถุงทอง ถุงทองบ่เกี่ยวเด้อ ถุงทองจะมาอยู่กับกิมจิเหรอ เอาพ่อถ่ายต่อ แม่จะไปทำกับข้าว
เอาพอละ พอละ
อ่ะ พอแล้วเหรอ อ่ะ บายบายก่อนแล้วกิมจิ บายบาย ได้ละ เอา อลิงกาออกมาแล้วเหรอ
เอาไปขี่ไปเนี่ย
เออ เออ โอเค บายบายนะ